สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสองฮวงซุยลองคิงครับ วันนี้พูดถึงเรื่องชัยภูมินะครับชัยภูมิวันนี้พูดถึงเรื่องบังไดนะครับ บังได ปาตูกับบังได ในปาตูเนี่ยก็คือจุดที่เงินเข้าจุดที่เงินเข้านะ แต่ถ้าบังไดนะ ก็คือ ชงออก เนี่ยเพราะนั้นปาตูถ้าตรงกับบังไดที่ลงมานี่นะ ก็คือชงให้เงินทองออกไปเลย เพราะนี่นะ ต่อสังเกตถ้าเป็นแบบนี้นะส่งใจบ้างนั่งนะเก็บเงินไม่อยู่ เนี่ย แล้วก็คนที่อยู่ในบ้านนะชอบออกไปข้างนอกแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยกลับบ้าน เนี่ย เออวันนี้ข้อห้ามแต่ก็มีข้อยกเว้นเช่นห้องอาหาร เอ่อหรือธนาคาร อันนี้ไม่มีปัญหาแต่สำสำหรับบ้านอยู่อาศัย เนี่ย ไม่ความทำแบบนี้ นะ เรียกว่าเราทุยชงมึงครับ